สวัสดีครับเพื่อนทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องพาหมาไปเล่นเหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในหัวข้อ Party Quest Evolution นั่นเอง ซึ่งบางคนถามว่า Party Quest Evolution ทำยังไง อันนี้ผมก็จะมาบอกทั้งวิธีการเดิน quest แล้วก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะว่ามัน drop อะไรราคาเท่าไหร่เผื่อจะเป็นแรงจูงใจในการลงนะ ซึ่งไอเทมที่ drop ก็จะมีประมาณนี้ พี่คนดู ราคาต่อชิ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรียกว่าชิ้นละ 2M บวกนะ ยิ่งถ้าเป็นของปืนก็ชิ้นละ 10M ถือว่า so fucking lucky day พระที่ห้อยอยู่ทำงานนะ เหลืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอาวุธรองนั่นเอง ก็จะ drop อาวุธรองทั้งหมดเลยนะของทุกอาชีพเลยที่นี่สามารถลงได้วันละ 1 ครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำใน 1 วันเหมือนกัน ซึ่งวิดีโอต่อไปนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่ผมตัดมาจาก live stream นะพี่คนดูนะก็ใครว่างๆก็มาพูดคุยกันใน stream ได้ ผมก็ stream ทุกวันนะ แล้วแต่วันว่าจะมาในช่วงไหน ก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กันสักทีครับพี่ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันนะมันให้กันได้นะ สิ่งนั้นนะ brother โอเค ไปลุยกันเลย brother ทั้งหลาย โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มจาก quest หลอดไฟเหมือนเดิมนะ เลือก Evolution System เสร็จปุ๊บมันก็จะมาให้คุยกับนี่นักฆ่าขนตางอนนะ พอคุยกับนักฆ่าขนตางอนเสร็จปุ๊บมันก็จะ warp เข้ามาในดง Evolution นะ ก็มาเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วมันก็แบบตาม cutscene นะก็เล่าเนื้อเรื่องของมันอ่ะ มีโลตัสนี่ต้นกำเนิดของโลตัสอยู่ที่นี่พี่คนดูทุกคน ซึ่งโลตัสเนี่ยคือบอสที่เราต้องตีอนาคต พอเสร็จปุ๊บเราก็มาคุยกับนักฆ่าขนตางอนเหมือนเดิม มันก็จะให้เราไปที่ Evolution Lab นะ ซึ่งวิธีการไปแล้วก็เข้าไปที่กระจกนะ โดยออก warp มาแล้วก็ลงด้านล่างมันจะมีกระจกอยู่ เลือก Evolution Lab ปุ๊บ พอมา Evolution Lab เนี่ยเราก็จะเจอกับ quest บนหัวนะ เราอาจจะไม่เจอใครนะในครั้งแรกที่เรามา เราก็แบบเฮ้ยงงนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะผู้คนไปไหนหมดเนี่ย จริงๆอะรอแป๊บหนึ่งนะ quest มันจะขึ้นบนหัว พอเราคุย quest บนหัวเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องเอสก็จะปรากฏตัวเราทำการส่ง quest กับน้องเอสแล้วก็คุยกับน้องเอสอีกทีหนึ่งน้องเอสเนี่ยก็จะให้เรากลับไปหานักฆ่าขนตางอนเหมือนเดิมนะ เพื่อที่จะไปคุยภารกิจนั่นเอง เราก็ทำการกลับออกมานอกเมืองหรือว่าออก warp มานั่นเอง แล้วก็ทำการเดินออกมาด้านซ้ายของ map นะ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีคุณลุงยืนอยู่ด้านหน้าแล้วก็เข้านี่ตามท่อเล็กๆเห็นไหมมันจะเป็นรูเล็กๆปุ๊บเราเข้ามาคุยกับนักฆ่าขนตางอนเหมือนเดิม พอคุยเสร็จเนี่ยมันก็จะให้เราตอบคำถาม เราต้องเลือกข้อ 2 นะ The Evolution Lab ก็คือตอบคำถามเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราเนี่ยกลับไปที่ Evolution Lab ซึ่งวิธีการไปก็เหมือนเดิมพี่คนดูเดินออก warp มาแล้วก็เดินเข้าประตูกระจกไปมาโผล่ที่ Evolution Lab นั่นเอง ซึ่งพอเรามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมี cutscene อะไรของเขาแป๊บหนึ่งนะ ก็ประมาณว่าเล่าเนื้อเรื่องของโลตัสอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจนะ เราก็คุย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  quest เขาก็จะพาเรามาหาคนที่เจ็บป่วยอะไรเงี้ยตาม story ของเขา สุดท้ายเฉลยว่าไอ้นี่คือตัวร้ายก็คือน้องโลตัสนั่นเอง เสร็จปุ๊บเราก็คุย quest ต่อกับน้อง S นะเพื่อรับ quest ต่อไป พอเราคุย quest บนหัวหมดปุ๊บก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะมันจะเด้งหน้า dungeon change มาแบบนี้ก็จะให้เราใส่ประมาณว่า option ของ monster ใน map อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่าเรายังไม่มีสิ่งนั้นนั่นเอง ถ้าในอนาคตใส่ได้เนี่ยก็แล้วแต่ใส่ครับพี่คนดูมันก็เพิ่ม EXP เพิ่มเลือดมอนทำให้มอนเกิดไวขึ้นประมาณนั้น พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็จะอธิบายวิธีการใช้ Evolution Lab นะซึ่งเราไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าผมได้อธิบายอยู่นะก็ไม่ต้องฟังน้อง S นะเพราะน้อง S เนี่ยชักจะพูดมากพูดความแล้วก็รับ quest จากน้อง S เสร็จปุ๊บเข้าไปประตูแรก พอเรามาประตูแรกเสร็จเนี่ยเรารับ quest จากน้อง S ก่อนนะแล้วก็มาคุยกับไอ้เครื่องสีเขียวๆนะเครื่องสีเขียวเนี่ยก็จะทำการเสกโปลิงขึ้นมานะโปลิงเนี่ยเราต้องฆ่าทั้งหมด50ตัวนะเพื่อจบภารกิจนี้ พอเราฆ่าน้องโปลิงเสร็จเนี่ยเราส่ง quest นะส่ง quest ที่ PS นั่นเองแต่ว่าอย่าลืมกดคุยกับเครื่องสีเขียวด้วยนะไม่งั้นไปอันต่อไปเนี่ยจะไม่สามารถลิงก์ได้ก็คือไม่สามารถผ่านด่านต่อไปได้ถ้าเราไม่คุยเพื่อปิด quest ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในด่านที่2นะด่านที่2เนี่ยเขาจะให้เราหาชิป10อันพอเราหาชิปครบ10อันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คุยกับ PS นะซึ่ง PS เนี่ยก็จะให้เราลงไปข้างล่างเพื่อไปปิดสวิตช์หรือว่าไปคุยกับเครื่องด้านล่างนั่นเองถ้าเราลงไปตอนเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมานะต้องหาชิปเพื่อเป็นการปลอมตัวนี่พอเราได้ชิปครบ10อันแล้วก็มาคุยกับ PS แล้วมันก็จะแปลงร่างให้เราบึ้มเป็นตัวสีเขียวไอตัวใหญ่สีเขียวแล้วก็ลงมาทางซ้ายล่างนะเดินไปเรื่อยๆเลยก็จะไปเจอสิ่งที่เรียกว่าเครื่องลิงก์2นั่นเองเรา double click ที่เครื่องลิงก์2แล้วก็ใส่รหัสว่า N5 นะต้องใส่รหัสว่า N5 เท่านั้นนะพี่ก็ดูซึ่งเป็นโค้ดลับพอเราใส่โค้ดเสร็จปุ๊บเราก็เดินกลับไปคุยกับ PS นะเราก็คุยคุยคุยเสร็จปุ๊บอย่าลืมนะเรายังแปลงร่างอยู่วิธีการยกเลิกแปลงร่างก็คือคลิกขวาตรงข้างบนไอคอนนะไอคอนแปลงร่างนั่นเองพอเสร็จปุ๊บเราก็ออกจาก warp มาเพื่อไปชั้นต่อไปหรือชั้น3ซึ่งในชั้น3เนี่ยมันก็จะให้เราทำสิ่งที่เรียกว่าฆ่า monster นั่นเรียกว่างานง่ายงานหมูงานแตงฆ่า monster 50 ตัวแบบง่ายๆเลยด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ฆ่าอย่างเดียวนะคือฆ่าน้องเห็ดให้0,000พอเราฆ่าครบ50ตัวก็อย่าลืมส่ง quest ที่ PS นะคือ PS เนี่ยรับจบทุกกรณีก็คือเป็นไกด์ให้เรานั่นเองคือมายืนทำทรงอะไรไม่รู้มอนก็ไม่ช่วยตีโคตรแอคต่อไปเราก็มาเข้าชั้นที่4นะชั้นที่4เนี่ยจะให้เราฆ่ากิ้งก่าตัวสีชมพูนะก็คือฆ่ากิ้งก่าตัวสีชมพูตัวเดียวซึ่งมันจะมีหลอดสีชมพูอยู่นะเห็นไหมหลอดสีชมพูตรงเวลาเนี่ยเราต้องฆ่าให้เสร็จ20ตัวก่อนที่หลอดมันจะหมดนะหลอดมันลดเรื่อยๆก็คือ quest speedrun นั่นเองคือมันจะทดสอบความเร็วเราอะนะพอเราฆ่าครบ20ตัวเสร็จเนี่ยเราก็คุยกับ PS เพื่อส่ง quest แล้วก็เดินออกเลยนะคือตอนฆ่าเสร็จเราต้องรีบส่งเลยนะเพราะเวลามันยังเดินอยู่เราก็มาเข้าประตูสุดท้ายนะประตูสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เราทำสิ่งที่เรียกว่าฆ่า monster มันจะมีเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยฆ่าทั้งหมด20ตัวแล้วก็เป็นหมูตัวสีขาวก็คือฆ่าหมูที่เป็นตัวสีเขียว20ตัวแล้วก็ฆ่าหมูตัวสีขาว20ตัวฆ่าตัวใหญ่5ตัวนะก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ พอเสร็จเนี่ยเราก็ทำการส่ง quest กับ PS เหมือนเดิม ซึ่งพอเราส่ง quest กับ PS เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการเดินออก warp มานะ แล้วก็ไปคุยกับ PS ทางด้านซ้ายมือนะ ก็คือเป็นอันจบดันนั่นเอง ก่อนที่จะคุยกับ PS เพื่อจบดันเนี่ยเราต้องตั้งนะโม3จบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการได้ประดับของโจรมาเรียบร้อยแต่ 5%ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าได้หรือไม่ได้ คนอื่นเนี่ยอาจจะดวงดีก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พระที่ห้อยด้วยนะว่าจะแสดงอิทธิฤทธิ์หรือเปล่า โอกาสแค่ 1% ก็ถือว่ามีโอกาสนี่ผมให้ดูราคาเห็นไหมก็ถือว่าเป็นของแพงทุกชิ้นเลย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่คนดูขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกติดตามครับฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู